นี่อาหารถวายพระวัดเขาใหญ่นะคะมาอนุโมทนาสาธุมีอะไรมั่งตามมาดูได้เลยค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ แกงจืด เต้าหู้ ต้มขมต้มแซ่บลิ้นหมู คอหมูย่างค่ะอันนี้คอหมูย่างนะคะ อันนี้กระท้อนค่ะกระท้อนแช่อิ่ม ค่ะ กระท้อนแช่อิ่มค่ะแล้วก็ อันนี้ผักลวก จิ้มแจ่วนะคะผักลวกจิ้มแจ่วค่ะ จะมีสองชุดค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลนะคะส่วนผักสดคุณธมนยังทำไม่เสร็จนะคะ คุณธมนจัดผักสดอ่ะรายการคุณธมน สวัสดีค่ะคุณธมน
อ่าสวัสดีค่ะเออเหมือนเดิมนะคะ
อ่า
ตามนิสัยค่ะอ่ามีผักสดค่ะก็
อ่าสุขภาพแข็งแรง
อ่า
สาธุบุญทั้งหลายทีุ่ทำแล้วขอให้ทุกท่าน
สาธ อ่า
ได้เข้ามากดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กำลังใจสองแม่ชีนะคะวัดเขาใหญ่ค่ะ ค่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทำอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะขายก็ร่ำรวยรับราชการก็ ขอให้มีหน้าที่การงานก้าวหน้าอายุวันโนสุขังภาล
สาธั
ง
ุ สวยค่ะ